สวัสดีค่ะ หลังจากทำสมาธิเรามาอ่านไพ่กันอีกคลิปนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้อ่านเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นวันหยุดนะ และก็พักผ่อนนอนเต็มที่แล้วนะคะ Energy มี <laughs> มี Energy พอที่จะอ่านไพ่ได้หลายคลิป เดี๋ยวเรามาพูดคุยผ่านทางหน้าไพ่กันอีกนะคะ เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการพูดคุยนะ สิ่งที่คุณจะไปเจอหลังจากดูคลิปนี้คืออะไร ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ สิ่งใดที่จิ๊บควรรู้ขอให้ถูกเปิดออก ขอให้จิ๊บมองเห็นด้วยแสงด้วยรักด้วยเมตตา สิ่งใดไม่ควรรู้ขอให้ดับไปนะคะ สิ่งที่พลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะไปเจอหลังจากดูคลิปนี้คืออะไรคะ สิ่งที่พวกเขาจะไปเจอหลังจากดูคลิปนี้คือเรื่องใดขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่ อ่ะ ถ้าจิ๊บไม่พูด จิ๊บไม่อ่าน จิ๊บไม่พูด สิ่งที่พวกคุณจะไปเจอ พวกคุณคิดว่าพวกคุณจะไปเจออะไร สิ่งที่พวกคุณคิดว่าพวกคุณจะไปเจอคืออะไร อ่านเอาเองอะ เจออะไรคะ <laughs> บอกดีไหมนะ <laughs> อ่ะ ขอเปิดให้ครบสิบใบก่อน เดี๋ยวเราค่อยเล่าเป็นเรื่องเป็นราวกันไปนะคะ มีหกถ้วย สิบดาบ ห้าถ้วยนะคะ เขาคือเจ็ดดาบ The High Priestess มาอีกแล้วนะคะ เรื่องความลับมาอีกแล้วนะคะ คลิปที่ผ่านมาก็เป็นความลับ อ่ะ เปิดต่อ อันนี้คือราชาถือถ้วย พลังงานธาตุน้ำมาเยอะมากเลยนะคะ คนธาตุน้ำมาเยอะมาก กรกฎพิจิกมีน ห้าไม้เท้า เก้าดาบ ขออีกสองใบนะคะ ราชินีถือดาบ อีกใบสุดท้ายนะคะ The Hermit ปิดจบได้สวยมาก The Hermit นะคะ หลังสำรับที่ยังไม่เปิดนะ ขอดูหน้าไพ่สิบใบนี้ก่อนนะคะ สิ่งที่พลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้จะไปเจอหลังจากที่ดูคลิปนี้จบ เจอ เจอรักที่ดี ดีใจด้วยนะคะ เจอรักที่ดี เจอคู่ที่ดี เจอคู่ที่คู่ควร เจอคู่ที่เหมาะสม เจอโซเมท <laughs> อาจจะเจอคู่ที่มีความคล้ายกัน มีความคล้ายกันอะเหมือนเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันอะมีอะไรเหมือนเหมือนกัน และเป็นคู่ที่แบบ มันให้ฟีลอบอุ่น ไม่ใช่ความรักที่มันหวือหวา ไม่ใช่ความรักที่มันมาล่อลวง แต่เป็นความรักที่ เอ่อ เป็น เป็นความรักที่น่าทะนุถนอม เป็นความรู้สึกอบอุ่น เป็นรักแบบ ไม่ ไม่ได้ใช้ความตื่นเต้นนะคะ ใช้แบบความ ความรู้สึกที่รู้สึกดีๆ ให้แก่กันนะคะ คุณจบเรื่องที่มันแบบว่าท้าทายชีวิตคุณมา <laughs> เกือบตายดูสิ รุนเลย ถ้าจะไม่มีรูจะเสียบแล้วเนี่ย ดูดิ โอ้ บาดเจ็บมาแบบนับไม่ถ้วนมากนะคะ ก็สมควรนะที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนต่อจากดูคลิปนี้ หลังจากดูคลิปนี้ไป ก็ดูสิ่งที่คุณเจอสิมันหนักหนามาก ไม่ตายก็บุญแล้วค่ะ หนักหนามากจริงๆดูสิ ไปเจอมาทุกทิศทุกทางเจอทุกรูปแบบมาแล้วนะคะ หลังจากดูคลิปนี้สิ่งที่คุณจะเจอคือรักที่ดี คนรักที่ดีนะคะ เก้าดาบสิบดาบของคุณนะมันจบไป มันจบไปนะคะ อุปสรรคปัญหา สิ่งเลวร้ายในชีวิตไปเก้าไปสิบจบแล้วนะคะ สิ้นสุดความเจ็บปวดแล้วนะคะ สิ้นสุดความเจ็บปวดแล้ว ก็ตอนนี้คุณเป็นคนแบบนี้แล้วอะ เป็นราชาราชินีที่จัดการอุปสรรคปัญหามาแบบ จนจนเข้มแข็งอะค่ะ <laughs> เจอปัญหาจนจนเข้มแข็งเอาอยู่ทุกสถานการณ์ แล้วก็เนี่ยมีความเต็มพร้อมในจิตใจที่แบบจัดการอารมณ์จัดการความรู้สึกของตัวเองได้ ไม่มีอะไรมาทำให้รู้สึกย่อท้อ ท้อแท้ได้อีกแล้วนะคะ เป็นคนที่มีความครบพร้อมเต็มพร้อมในความรู้สึกนะ จากที่เคยแบบอุปสรรคปัญหาเยอะเครียดซึมเศร้านะคะ หรือโดนแทงข้างหลังหักหลังอะไรมา ถึงขั้นแบบซึมเศร้าโดนแทงข้างหลังหักหลังโดนปองร้ายโดนว่าร้ายโดนใส่ความอะไรที่แบบคือมันจบ จบสิ้น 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 ตอนนี้เป็นคนที่เอาอยู่ทุกสถานการณ์จัดการปัญหาทุกสิ่งอย่างได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความลึกลับ มีเสน่ห์น่าดึงดูด ไม่เหมือนใครอะนะคะ ผู้คนต่างเฝ้าจับตามองคุณเนาะ คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครมีความโดดเด่นนะคะ มีความโดดเด่นไม่เหมือนใครแม้จะบางทีอยู่กับคนหมู่มาก มีผู้คนเยอะแยะมากมายเลย แต่คุณอะจะมีออร่าบางอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นอะมันจะเปล่งประกาย มันจะดึงดูดสายตา ดึงดูดผู้คนเข้าหานะคะ เป็นคนที่ดูน่าค้นหานะคะ ดูน่าค้นหา สมมติคุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนสี่ห้าคน คุณก็จะเป็นคนแรกที่ผู้คนที่สะดุดตาผู้คน ผู้คนอยากรู้จัก ผู้คนจับตามองประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่คุณก็เป็นคนที่เก็บความลับ มีอะไรอยู่ในใจเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกเนาะ แต่สิ่งที่คุณจะเจอหลังจากดูคลิปนี้เป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่ดีนะ แน่นอนค่ะ ถ้าเราอยากให้ชีวิตมันดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราเป็นคนที่มีองค์มีคุรุครูบาอาจารย์คอยปกป้องคุ้มครองนะคะ มีเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์อะ คอยดูแลปกป้องคุ้มครองนำพาคนให้ไปเจอเรื่องราวดีๆนะคะ เพราะคุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆมาแล้วเรียนรู้แล้วเติบโตแล้วนะคะ คือแบบมันผ่านแล้วอะมันผ่านเจ็ดดาบเก้าดาบเจ็ดดาบเก้าดาบสิบดาบมาแล้วอะตอนนี้คุณแบบเป็นราชินีดาบแล้วอะคุณผ่านมันมาได้ เพราะคุณมี ครูครูบาอาจารย์คอยชี้นำทางคอยดึงคุณเข้าสู่จุดศูนย์กลางภายในนะคะ และคุณก็เป็นนักปฏิบัติด้วยนะ เป็นคนที่ ปฏิบัติอะนั่งสมาธิสวดมนต์ประมาณนั้นนะคะ เข้าสู่ตัวตนภายในนะคะ และสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากที่ดูคลิปนี้ก็คือ คนที่คู่ควร สิ่งที่คู่ควร สิ่งที่มีค่านะคะ สิ่งที่มีค่า สิ่งที่คู่ควรเหมาะสมมากเลยนะคะ อ๋อหลังสำรับก็ดีนะ อืม หลังสำรับก็ดี มันจะ มันก็ดีอะ เออ เรื่องทรัพย์ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องการออกมาเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณทำอยู่ก็ทำต่อไปนะคะ ทำอยู่ การออกมาเป็นผู้นำจิตวิญญาณออกมาเป็นผู้นำอะไรที่ที่เป็นการให้ประโยชน์กับผู้คน ถ้าทำอยู่ก็ทำต่อ เพราะมันเป็นแหล่ง ที่มาของทรัพย์นะคะ เป็นที่มาของความอุดมสมบูรณ์ในภายภาคหน้าของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความครบพร้อมด้วยธาตุทั้งสี่เป็นนักเวท เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ ทำอะไรก็ ก็ดีไปหมดอะ มีมีความสามารถครบพร้อมนะคะ อืมสำหรับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้ น้อมรับคำทำนายไปนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากดูคลิปนี้คือ ความสุข ความครบพร้อม ความอุดมสมบูรณ์ นะคะ โอเคสำหรับ ใครที่รอคู่อยู่คู่ที่กำลังมาเหมาะสมกับคุณมาก น้อมรับคำทำนายไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย